โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานติดตั้งแล้วก็รีวิวนอกสถานที่ไปอีกหนึ่งลำนะครับ วันนี้เป็นคิวของนี่ เรียกว่าเป็นรถ ในฝันของใครหลาย ๆ คน แล้วก็คนที่ขี่รถรุ่นนี้นะ จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ทุกคนรู้กันดีว่าต้องใจแข็งนะ เพราะว่าเวลาเราจอดไฟแดงเนี่ย ทุกสายตาจะต้องจับจ้องมาที่เจ้าของรถผู้ขับขี่ นะครับ นี่เจ้ารถแบทแมนครับ Honda NM4 รหัสของเขา NM4 ตัวนี้เป็นเครื่อง 750 ก็ถือว่าเป็นรถ ดูล้ำ นี่ ดูล้ำมากๆ นี่ครับดูรอบๆของเขาก่อน นี่ฮะ คันนี้เป็นสีขาว นะครับ แล้วก็โจทย์เนี่ย โจทย์ของลูกค้าวันนี้ก็คือว่าเขาได้รถมาเนี่ยเป็นสีขาว ก็เลยอยากได้กล่องที่มีฝาครอบเป็นสีขาว แล้วก็ต้องเป็นสีขาวเงาด้วยนะ แล้วด้วยความบังเอิญจริงๆครับ ว่ามันเหมือนเกิดมาคู่กันละกันเลยครับ นี่จัดให้ตามคำร้องเลย นะครับ SHAD รหัส SHAD SS58X นะครับ เป็นกล่องท้ายขนาดความจุ 58 ลิตร ต้องขออภัยเพื่อนนะที่ชมกันอยู่ในคลิปนี้แสงอาจจะน้อยหน่อยนึง แต่ด้วยความที่เขาเป็นรถสีขาว เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะเห็นว่ารถเขาหล่อขนาดไหน ตัวกล่อง SHAD SS58X ตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมฝาขาว ตัวฝาขาวตัวนี้ด้วยความบังเอิญว่ามันเข้ากับตัวรถ พอดิบพอดีเลย เป็นขาวเงาเหมือนกันเพื่อน นี่ฮะ โอเค ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดตั้งอยู่บนตัว rack ของ Panther เรา นี่ครับ ตัว rack Panther ตัวนี้เป็น rack แบบ Heavy Duty คำว่า Heavy Duty Heavy Duty ก็หมายความว่าเราก็ยินดีที่จะ รับประกันเรื่องความแข็งแรงนะครับ ด้วยโครงสร้างของมันเนี่ยนะครับ ตัวขายึดที่เราทำให้กับตัวเจ้า NM4 ตรงรุ่นเลย สิ่งสำคัญคือกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเพื่อนๆอยู่ต่างจังหวัดที่ครอบครองเจ้ารถคันนี้อยู่เนี่ยจำเป็นมากๆครับว่าต้องถอดชุดครอบชุดสีชุดนี้ฮะชิ้นนี้ฮะ มันเป็นชิ้นเดียวนะ ซ้ายขวาชิ้นเดียวเลยนะครับจำเป็นต้องถอดออกมาครับ แล้วก็กลับด้านมาเนี่ยพอกลับด้านมาจะเห็นว่า Honda เขา mark มาให้เรียบร้อยแล้วเขากรีดมาให้แล้วว่าจะต้องเจาะ นะครับ จะต้องเจาะและกรีดตามนี้ครับ ซึ่ง ถ้าใครไม่เรียกว่ายังไม่มีฝีมืองานช่างที่เป็นงานช่างเจียช่างแบบ บัดกรีเล็กๆ ใช้เครื่องมือเล็กๆเนี่ยก็อาจจะต้องไปให้ร้านที่เขาแบบมาตรฐานทำหน่อย ซึ่งทางร้าน Touring Edition ของเราเนี่ยจัดการให้เรียบร้อยแบบเนี้ยบๆแบบนี้เลยนี่ฮะ เจาะตามร่องเจาะตามรูที่ทาง Honda เขา mark มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ขายึดนี่ฮะแล้วก็ติดตั้งเพจบนเรียบร้อย ตัวเพจบนของ Panther นะครับสามารถที่จะใส่ปี๊บอลูมิเนียม แล้วก็ตัวกล่องได้ทุกยี่ห้อนี่นะครับอบสีระบบ Powder Coat ให้อย่างดีอ่ะเรามาดูที่ตัวกล่องกันนิดนึง ตัวกล่องเป็น 58 ลิตรนะครับขนาดความจุ 58 ลิตร สามารถที่ใส่หมวกกันน็อกได้ 2 ใบ ติดตั้งเบาะพิงเรียบร้อย ฝาขาวงามๆเท่ๆแบบนี้เลย สิ่งสำคัญ สำหรับ 58X ตัวนี้นะครับ ก็คือ โจทย์ของลูกค้าต่อมาคือต้องเดินทางต้องใช้อุปกรณ์ สิ่งที่เขาขอก็คือนี่ฮะที่ชาร์จ USB เดี๋ยวกล้องเปิดไฟรถนิดหนึ่งนะครับ ที่ชาร์จ USB เราทำการติดตั้งเดินระบบไฟนี่ฮะเก็บงานให้เรียบร้อยอย่างดีแบบนี้เลยนะครับสำคัญคือเวลาที่มี requirement หรือมีข้ออะไรความต้องการแบบนี้นะครับ มันแลกมาด้วยการ นี่ฮะเจาะกล่อง เราเจาะกล่องให้ 3 รูแบบนี้ครับนี่ฮะ นะครับเจาะกล่องแล้วเนี่ยเราใส่ตัว ยางกันน้ำให้เรียบร้อยดูงานนะครับ พยายามทำงานให้งานออกมาเนี้ยบที่สุด ได้ USB แล้วตัว USB ตัวนี้เป็น Fast Charge นะครับ แล้วก็มี 2 พอร์ตด้วยกันดูด้านนี้ครับ มี 2 พอร์ต Fast Charge นะครับ มีสวิตช์ปิดเปิด ที่ตัวมันด้วย ในความหมายก็คือกรณีที่เราเปิดสวิตช์ไว้นะครับ เราสามารถที่ปิดเปิดสวิตช์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เช่นกันโอเค เดินสายเรียบร้อย ตัวกล่อง 58 ลิตรเนี่ย ตัวกล่อง 58 ลิตร นะครับ สามารถที่จะปรับขึ้นลงได้ แม้ว่าเราจะติดตั้งระบบไฟไปให้แล้วเนี่ยนะ มันยังขึ้นลงได้ปกติแบบนี้ครับ อันนี้คือทรงแบนเลย 46 ลิตร ปรับขึ้นมาอีกระดับกลางครับ ระดับกลางก็จะเป็น 55 ลิตรนะครับ ปรับขึ้นสูงสุดครับ ปึ๊บ 58 ลิตรทันที จุดพิเศษอีก 1 จุดนะครับสำหรับรถคันนี้ก็คือเรื่องของระบบไฟเบรกที่เราติดตั้งให้กับตัวกล่องเดี๋ยวกล้องถ่ายบริเวณนี้ ติดตั้งไฟเบรกให้ที่ตัวกล่องเรียบร้อย นะครับขออนุญาตสตาร์ทรถด้วย นะครับมองเห็นไหมชัดเจนไหมนะครับนี่ฮะ ตัวของ SHAD เองเนี่ยนะครับกล่องของ
ฮัลโหล
SHAD เองจริงๆแล้วเขาจะไม่มีระบบไฟที่ตัวกล่องนะเพื่อนนะแต่ทางเราจัดการใส่เส้นไฟ LED ให้เรียบร้อย
โหล อยู่กับพี่โดม อยู่กับพี่โดมมาทำงานข้างนอก
นะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนะ
มาถ่ายคลิปกับพี่โดม AMM4 อ่ะ
เบรก นี่ครับ จัดการให้เรียบร้อยแบบเนี้ยบๆแบบนี้เลยนะครับเพิ่มความปลอดภัยไปอีกหลายเบอร์
มาติด อ้าวก็เห็นพ่ออยู่นั่นแหละ
สนนราคา นะครับสนนราคาเซตนี้ทั้งเซตนะครับมีตัวกล่อง
ฮะ
เบาะนะครับถาดล็อกแหลกท้ายแล้วก็รวมไปถึงระบบไฟที่เราจัดการใส่ให้กับเจ้ากล่องชุดนี้นะครับเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยขอบคุณลูกค้านะครับแห่งประเทศอ่อนนุชย่านนี้ย่านอ่อนนุชนะครับที่อุดหนุนสินค้าของเราไว้ใจให้เราดูแลรถคันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่รับชมครับมีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ